ทันอยู่บ่
ทันแล้ว
ระวัง ระวัง ระวัง
เนาะ ระวังเด้อ คนชัวเด้อ
คนชัวเด้อ
โอ้ ยังอยู่บ่ ยังไม่ลงเบิดบ่นี่
ยังอยู่
โอ้ เนาะ กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเนาะ บ่ว่าอยู่ทางในและต่างประเทศกันดี ต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเปลวคือเก่าให้พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่กะฟ้าฝนกระหน่ำเนาะให้พี่น้องเอ้ย จ้า ฝนตกแฮง เมื่อคืนนี่แม่น้องเปลวก็ไปนอนนำเฒ่าพ่อเนาะ ทางเฒ่าพ่อก็เจ็บท้องให้พี่น้องเอ้ย ก็เลยเข้าไปนอนเป็นหมู่เพิ่นเมื่อคืนนี่ แล้วก็พาเพิ่นไปกวดให้พี่น้องเอ้ย ไปกวดมื้อนี้แหละเนาะ เพิ่งจะมาฮอด แม่น้องเปลวกับพ่อน้องเปลวก็ออกไปแล้วเนาะ แล้วมื้อนี้เขาเห็นในคลิปให้พี่น้องเอ้ย แม่น้องเปลวก็เข้าเบิ่งในคลิปเนาะ ช่องของแม่น้องเซอร์หรือว่าบ่าวจันเนาะ เฮือนแม่น้องเซอร์คือว่ากระหน่ำคักแท้เนาะให้พี่น้อง หมุนอุ้ยปุ้ยกระดอกกระเดี่ยแท้เนาะ ฟ้าฝน โอ้ ตึ๊ เฮือนเราก็สมาพังอายุเยินเลย ยับเยินได้แหละเพิ่นเว้าก็ได้เนาะให้พี่น้องเอ้ย นี่แม่น้องเปลวก็สิขึ้นไปเบิ่งทางเฮือนแม่น้องเซอร์ก่อนให้พี่น้อง เป็นแนวไหนแล้วตอนนี้เนาะ แต่เช้าพุ่นก็บ่ได้ขึ้นไปซอยเพิ่นให้พี่น้อง เพราะว่าบ่ว่างเนาะ พอแม่น้องเปลวก็พาพ่อไปกวดนั่นแหละ ไปกวดกะทั้งถ้าพ่อก็ว่าตับไตไส้พุงนี่ดีเบิดให้พี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นบอกว่าตับอ่อนแอเนาะ ตับอ่อนเพลีย ตับแบบบ่ค่อยแข็งแรง เพิ่นก็เลยจัดยาไอ้ดีหยังเพิ่นฮ้องนะ บำรุงตับ แล้วนี่แม่น้องเปลวก็เลยถามเพิ่นว่า ตับมันอ่อนเพลียแหละ บัดนี้มันทำให้เจ็บท้องบ่ เพิ่นก็ว่าแม่นเพิ่นว่า แล้วบัดนี้บ่ให้ยกของหนักเนาะ ทางถ้าพ่อมาได้เพิ่นก็ยกของหนักแน่ มื้อนั้นโดดเจ็บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ว่าเจ็บหุ่มๆอยู่หาบ่แฮงเนาะ หลังจากที่เพิ่นยกทีวี ยกทีวี เดี๋ยววันนี้เพิ่นเจ็บ บัดนี้นอนก็นอนตะแคงก็บ่ได้ แต่ว่าไปกวดเบิ่งแล้ว ว่าบ่มีหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าตับอ่อนเพลียอย่างเดียว
อ่อนเพลีย
<laughs> บ่ผิดว่าถืกแม่ก็ได้ ไม่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนตกเมื่อคืนนี่
น้ำท่วมบัดหน่อยเลย
แม่น เมื่อก่อนนี่สิมีผู้เฒ่าผู้โอเนาะ เพิ่นสิมามักไอ้มาตึกสะดุ้ง
มาตึก
มาตึกสะดุ้ง มาตึกปลาอยู่นี่พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้คือบ่เห็นเนาะ กับมื้อนี้ก็สิเป็นงานไปส่งสการงานศพไอ้ทั้งหมู่ให้พี่น้องไอ้ทั้งนั่นแหละ หมู่สมัยยังน้อยนะให้พี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นก็สิเป็นรุ่นเอื้อยแม่น้องเปียวหน่อยหนึ่งเนาะ แม่น้องเปียวก็บ่ได้ไปนะ ก็ฝากไอ้แม่เน่ๆไปกินทานเพิ่นให้พี่น้องเอ้ย ว่าบ่ทันเนาะ กลับมามันก็เป็นบ่าย 2 เลย บ่าย 1 บ่าย 2 เลย แม่น แม่เอ้ยเบลให้พี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นเบื่อเฮ็ดหั้นแหละเนาะ แม่น้องเปียวก็เลยฝากทางป้าไป เพิ่นก็สิไปส่งสการเรียบร้อยแล้วให้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เนี่ยเนาะ นี่สิแหละ สบายดีสาวน้อย ไป สบายดีลูก
สบายดีป้าลุง กิน
<laughs> ไปนำกันเฮ้ยพี่น้อง มื้อเช้านี่กะ ปะ เดี๋ยวเฮาไปฮับไปชมกันอยู่เฮือนแม่น้องเซอร์เพิ่นแหละเนาะ นี่ข้าวสารกะสีมาเมื่อกี้นี่พี่น้อง ยังบ่ได้ไอ้
เอาข้าว
เอาข้าวไว้อยู่ มันหนักก็เนาะ โจมข้าวบ่ได้ ตอนแรกแม่น้องเปลวว่าเฮือนแม่น้องเปลวคือสิบ่รอดดอกว่า เพราะว่าฝนตกแฮงเลยแม่พี่น้อง ตกแบบ คือเทน้ำเทท่าลงมาเลยนะเมื่อคืนนี่ แต่ว่าแม่น้องเปลวนอนที่เฮือนประตูหรอก แต่ว่ามันหลังคามันดังอะนะ แซดบ่รอดแน่ๆเลยเฮือนแม่น้องเปลวอะ ตื่นเช้ามาสงสัยสิได้กวาดน้ำกวาดในดอกมาเด้อ ไอ้บ่เปียกจะดีเลยพี่น้องเอ้ย ไปจ้ะ เฮาไปฮกไปพุ้นแหละ เฮือนแม่น้องเซอร์ได้เนาะพี่น้อง เป็นได้ไรเนาะ
น้ำปลา แม่ แม่เอ้ย คือฟ้าคือฝนมาอีกแล้วนะ แม่ แม่
โอ้ย
ตอนนี้แม่
โดย
โดย
มาเลยเพื่อนเลยเนาะ
อันนั้นจ้ะ ต้นนั้นมันก็ล่นได้เนี่ย มันได้อีกคืบหนึ่งเนาะ แม่บอกว่า
ใช่ไหม
เออ คือฟ้าคือฝนมาแล้วจ้ะ ฝนตกแดดออกวะ
ค่ะ เจ้าลูก
ลมโทรศัพท์เจ้ากะสิเปื้อนลงมา
เดี๋ยวเจ้าจะขึ้นเขาเด้อ เดี๋ยวเด้อ เจ้าจะขึ้นเขาแล้วไม่เห็นเด้อ จับมาจับซื่อๆนะลูกเด้อ เจ้าจะขึ้นแน่ จับขึ้นแน่ๆ ไปล่มแน่ๆ นะ
ไปไหนแม่ ไปไหน ไป มือของเราได้มาแม่ ที่ไปตรงสาวเป็นข้าแตกนะ แม่เอ้ย แม่ แม่
โอ้ย
ต่อไปด้วยกันข้าแตก
เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนค่ะ เป็นจั่งใดเนาะ
หลังคาแตกแล้วแม่
เฮ็ดเลย หลังคาช่วงหน้าฝนนี่มีความเสี่ยงสูงหลาย
นั่นน่ะ นั่นคือว่ากันมันนะแม่
ฮอดแล้ว
เห็นบ่
เออ
แต่
ไปเบิ่งอยู่หั่น ป๊าด มาก็นั่งเสียใจอยู่ หมาก็ต้องให้พี่น้องว่าจะคนได้นี่ เป็นกระสอบเป็นกระสอบอยู่เลยเนาะ โพดโพแหละอันนี้
เอ้า มาซอยบ่
ทันอยู่บ่
ทันแล้ว
ระวัง ระวัง ระวัง
เนาะ ระวังเด้อ คนหัวเด้อ
คนหัวเด้อ
โอ้ ยังอยู่บ่ ยังไม่ลงเบิดบ่นี่
ยังอยู่
โอ้ เนาะ นี่ได้เป็นได้บาดนี่
แล้วก็นั่งพักผ่อน
นั่งพักผ่อนอยู่
สบายดีพี่น้องเอ้ย
เนาะ
สบายดี นั่งหลบฝนอยู่ในที่แหละ
โอ้ย เอา มื้อเช้านี่พาประตูไปกวด เลยเห็นในคลิปข่อยก็ได้ ป้าจิเตอร์ว่ะ
พี่เด้อ พี่เด้อ มันบ่เปียกเท่านั้นเปียกนะ บ่สาดนี่ก็เปียกได้ พากันฮุบมาพี้นะ หากันเมียน มีหม่องนั่งแน่กินนี่ โยนมา โยนมา
เมื่อคืนนี่นอนใช่นอนพี่บอกบ่ได้นอนเลยบ่
บ่ได้นอนเลย
ถ้าป่านนี้
ถ้าป่านนี้แน่ จะสิบ่ได้นอนอีกเดี๋ยวมื้อแลงนี่ เอ้ย เปลว เอาไปนอนนำเลยเด้อ ให้ป้าลาดไปนอนนำเลยเด้อ
ไป บ่เป็นหยัง เฮือนหลังใหญ่อยู่
เนาะ ไปซดนำกันเลยเด้อ ถ้าหลังคาเจ้าปลิวบ่ได้ จะได้หนีไป
โอ้ มันลงแฮงแล้วเนาะ คืนนี่นะ
นั่งลุ้นอยู่นำช่างเพิ่นอยู่นี่ มันลงเม็ดอยู่ เป็นจังได๋ ใช้เจ้าขี่รถนะบ่ คือบ่ได้ยินเสียง
แล้วจอดไปหัวรถกะ
สมอยใช่เหรอ
ใช่ ใช่ น้องเซอร์ไปใช่ใช่นะ
เอ้า เพิ่นหิวข้าวไปซื้อเฝอก็มาอินเพิ่น ข้าวน้ำก็บ่ได้นึ่ง ให้แม่ตุ้ยนึ่งมาให้นะ มันฟืนไฟใส่บ่ได้เลยนะ
เอ้า ว่าอยู่ถามเพิ่นเมื่อวานนี้ว่ะ
เออ เว้าหยอกกันอยู่ว่านี่ว่ามาเก็บของช่วยเด้อว่ะพี่น้องเอ้ย
หมุนออมยอบบ่
มา มาดี
เนาะ
เว้าหยอกกันดิ้นกันหัวชื่อกันแม่นเลย
ก็ว่าได้เฮ็ดช่วงหน้าฝนนี่เสี่ยงหลายเด้
บ่ ความคิดนี่ก็ว่าจะให้มันแดดพู้นจังเฮ็ดว่ะ และบาปมันสิเป็น รุ่นนำเพิ่นอยู่นะ
เนี่ยเจ้าก็สิได้ส่งใหม่ได้แล้วนี่
เออ ได้ทรงใหม่แหละ
เฮ็ดรูปแบบใหม่เลย
สิได้ อาจสิได้ทรงนี้เลยนี่ <laughs> ทรงนี้เลย แบบว่าทรงนี้แหละ ธรรมชาติเพิ่นแต่งให้แหละ
ไปเบิ่งทรงนี้ก่อนเด้อซะนะ
ไปเบิ่งไว้ทรงนั้นแหละ ยังเจ้าติดใจอยู่หั่น
สงสัยเพิ่นให้เจ้าเฮ็ดทรงนี้แล้วซะ
แล้วบอกพ่อเชียงเจ้าเลยเอาทรง
เบิ่ง แม่ถือเกิบเขาได้บ่นี่ เลยนะเนาะ บ่แล้วดอกเนาะ
ขี้ซาเป็นหมื่นพลาดก็แตกอยู่
ป้า งามแล้วทรงนี่แมงเชย
ข่อยยังบอกเด้ว่าแม่นแล้ว เจ้าบอกพ่อเชียงเอาโลดทรงนี่
งามแหละ งามแหละ
เปิดแบบเปิดเย็นเลย
เกือบแล้ว เพื่อนข่อยก็เกือบแล้ว
ใส่
บ่ต้อง
บ่ต้องใส่เครื่องสร้าง บ่ต้องม้างเองนะ
เนาะ
ต้องม้างเอง มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดนะ
ม้างให้
บ่ต้องจ้างเนาะ
เกี้ยงก็ช่วย เจ้าขึ้นเบิ่ง
บ่นอนจะได้จ้ะ
อ๋อ เจ้าไปเบิ่งสภาพนะ
เหยียบเลยบ่ เหยียบเลยเนาะ
ได้อยู่บ่ เหยียบไปเรื่อยๆ
เช็คเบิ่ง ตั้งใหม่ โอ้ หมุนอำหยาบ เสื้อเสียเจ้าก็หมุนเบิดเลยบ่นี่ ป๊าดโต โอ้ บ่อนนอนเพิ่นเว้ยพี่น้องเอ้ย
เรือนะ
แล้วฝนตกตอนนั้นชุมเจ้าอยู่ไสนี่
ข่อยเอาน้องเชอไปไว้เฮือนป้าเตอร์ ตอนฝนตกเอาน้องเชอไปฝากไว้นำป้าเตอร์ แล้วข่อยมาเก็บข้าวเก็บของนะ
ลงไป
พี่น้องเอ้ย มันเป็นแบบนี้ บัดนี้มีแต่เก็บมันนี่ออกไปนอกพุ่น
รถอะไรตะดีว่า รถอะไรวะ
มั่งเบิดเลยบ่เนาะ ม้วย
โอ้ย
ลงมาติ
บัดสิได้เฮือนใหม่มื้อนี้กลัว
เพราะว่ามันก็ทำมั่งกันเนาะ มันต้องมีในโรงไว้ คือว่าแล้วมันน่ะบ่ได้มีในโรง ข่อยว่าป้าอยู่เฮือนแม่น้องเชอเฮ็ดชงมาเล่นเด้อเฮ้ย แต่ว่า
เพิ่นคิดว่าเพิ่นเสร็จแล้วมื้อเดียวสินะ
มันบ่แล้วเนาะ
ถ้าคิดสร้างนะ เพิ่นว่าเพิ่นสิได้มุงหลังคามื้อเดียว เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วมันบ่แล้ว โอ้ มันได้แค่เชื่อมเหล็กโครงมันซื่อ
มันก็ใช้เวลามื้อหนึ่งพุ้นเนาะ เชื่อมเหล็กอะ
ได้แต่โครงรถ เพิ่นก็เลยเอาผ้ายางมาคลุมให้ข้อย บาดนี้ข้อยเลยกั้นใจอยู่
ผ้ายางมันก็คลุมบ่อยู่แน่เนาะ
เดี๋ยวเตประมาณตี 1 พี่น้องเอ้ย ตี 1 ซัดโกโก้ลงมาบาดนี้
ตอนตี 1 ชุมเจ้าทันได้นอนบ่ นอนได้
ยัง ยัง ยังบ่นอน น้องเชอนอนฮุบ น้องเชอออกมาจากห้องมานอน นอนนี่ หลอดไฟหล่นลงมาก็ฮุบ แล้วออกมาใส่รถไปเฮือนป้าเตอร์เลยบาด
อันนี้มันก็หัวบ่นี่ไง
เอ้า มันไหลนำนี่เลย แต่ว่า อ๋อ เพดานมันเป็นแผ่นเดียวกันเด้ มันไหลจากนั่นน่ะ มันมาทางนี้
มันก็หยดมาได้เนาะ
มันก็หยดมา ที่จริงมันบ่ได้ถือแล้ว
ข่อยว่าป้า ป้า
งามบ่เป็น
แม่น้องเชอเราบ่นั่งไห้นะบ่เนี่ย
นั่งไห้แล้วคืนนั่งกูนั่งไห้อยู่ในห้างก็บ่กล้าได้ ย่านแบบเครื่องไฟฟ้าเด้ เครื่อง
ย่านมันช็อต
นั่นแหละ เออ ย่านมันช็อต เพราะว่าข่อยเชื่อมไฟบ่ได้เอาลง เพราะว่าฝนตกเฮาบ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ได้เอาคันอ้าวลงหั้นนะ
เมื่อคืนนี่นอนอยู่เฮือนประตูข่อยน่ะ
จักสิว่าไห้บ่ออกพุ้นแหละ เออ นอนพี้บ่
นอนนำเพิ่นเมื่อคืนเนี่ย ให้สองพ่อสามพ่อลูกเพิ่นนอนอยู่เฮือน ข่อยก็ย่านกั้นใจเฮือนข่อยเปียกแน่ๆเลย ฝนตกแฮงซ้ำว่ะ มาน่ะบ่เปียกจักดี
ตาย คือดีแท้เปลว
แบบว่ามันตีเข้าทางข้างนี่นะ มันก็เลยบ่เปียก
บ่ มันก็บ่ได้มีลมมีแรงนะมีลมน่ะก็สิหนัก
แม่น มีแต่ฝน
มีแต่ฝน
เสื้อแพรเจ้า เรียบร้อย มุ่นออมยอบ
อยู่จักสิแม่นหยังหาเจ้าเบิ่ง บ่นอนบ่แน่นข่อยนี่ นี่ นี่ ไปขายไปก็สิเอาอยู่ว่าแม่
ให้พี่ ไปใช้นี่ ให้พี่ที่เพิ่นคิดหนักอยู่จักติ
มีแต่ลอยแพอยู่ในหนองสระบ่แน่นี่ เราแจกเนาะ เฮ็ดได้บ่มีบ่อนสินอนนะบัดนี้ บริจาคเด้อ เสื่อสาดน่ะเด้อ ให้ป้าละเด้อ สาดจักผืนเด้อ
หมอนสองสามหน่วยได้อยู่
หมอนสองสามหน่วยก็เอา เพราะว่าเปียกบ่ได้เด้นะหมอน
โอ้ ปวดโพเนาะ
ปลุกเอาบ่ทันเด้
กระดอกกระเดี้ย
เอายังบ่ทันหรอก
เปื่อยเปะเปะลงเลยนะเนาะ
เละหมดเลย
โอ้ ลุงมาซอยตอนมันคุกๆ
เนาะ ของแนวแจ้งไว้แต่บ้านนี่ติ
โอ้ย บอก
อันแล้วว่าล่ะ มาบ่ทันข่อยก็ได้
ทันบ่
พาประตูไปกวด
เอ้ย มาฮอด ทันอยู่
ไปนำกันนี่ก็ได้ เออ นี่บ่
สบายดีเนาะ
โอ้ ว่ากันว่านี่เนาะ โจ้ หนักหนาเลย ได้จำนวนความเสียหาย
ยังบ่ได้
เพิ่มเลยบัดนี้
บ่ได้หรอก
มีแต่ให้สร้างเพิ่นพุ่นแหละ
มาแล้วผู้สิมาซอยกะ มีแต่คนมาช่วย
เด้นะ มาเพิ่มลูกๆ นะผู้ มีดอกมืดดอกนี่แหละ
เข้ามานี่บ่ขาดสาย
นี่แหละ ทันตัวนี้ได้นี่
เออ ทันนี้ได้นี่ ถามคนโดยใหญ่แหละ
ดีเลยนะนี่ มา
สาวทองให้พี่น้องเลย
ไป
นักทำนี่นะ โอ้โห
เออ เพิ่นยังไปเอารถอยู่นี่ มีย่อขึ้นรถอยู่นี่
ไปเอาเด้อ
เป็นกระสอบ เป็นกระสอบเลย
ไปอย่างหมอ
รถอันนี้ตอนนี้อยู่เพื่อนไปก่อน
ใช่รถไถบ่
มาตามเราแล้ว เออ แล้วก็อยู่เพื่อน
มันเป็นปูนมันเนาะ มันถึกน้ำมันก็เละมาเด้
ใกล้แล้วบ่เด้อ
เออ มันเป็นแผ่นอันยิปซัมบ่
ในรถมีบ่
มันถึกน้ำมันไปเลย
น้ำเพื่อนข่อยก็สิได้ไอ้คำว่านั่นก็ห้องน้อยนั่นแหละกับห้องอันตัวมันหัวนั่นแหละ
บ่ คันท่านก็โทรหาลุงจ้อยแล้วไปบ่ โอ้ย
เพิ่นไป
แล้วจะงงกัน
นี่แหละครับ แล้ว
หืม
ยังเลยได้หลายกระสอบแท้
เอาล่ะ
เฮ็ดพูดไว้เด้
มีของกันอยู่บ่
มี นี่แหละ พูดไปแล้วนี่นะ ถ่ายอยู่ สบายดี
เพิ่นมาก่อน เพิ่นคือสิได้หลายเนาะ
โอ้ เพิ่นได้หลายแล้ว
สบายดีเด้อ
ลูกกับเต้า
อ้า ลูกมาสองคนก็ได้สามสอบบัดนี้
ว้าว หลายอยู่มื้อนี้ ได้ไวอยู่ดอกมื้อนี้
ให้สามคือกัน
ให้สามคือกัน
เจ้าคือ
เอ้า ยันน้อยใจ
ทำแหละ
ยันน้อยใจได้ เอาแล้วนะ
เอาโอ้ย ข่อยเมื่อวานนี่ข่อยยังแซวเพิ่นอยู่ว่า วานนี่นะ
ยันว่าบุญป้ารถได้
ผ่านเมื่อวานนี่บ่
ให้สิเอาไป ให้สิขับรถไปมา เออ โอเค ยันว่าป้ากันนะเคาน์เตอร์ เบิ่งแน่ เหนื่อยก็ช่วยกันแล้ว เออ นั่นแหละ เขาบอกว่าไผเจ้ามีที่นอนหลายก็บริจาคข่อยเด้อ
อันเดียวเด้
ได้ มาแบ่งกันนอนจ้ะคนละครึ่ง
แดดก็บ่มีซ้ำเนาะ ตากอะ
ถึงสิแดดมีอะ มันบ่เป็นไตนอนนะ ตอนนี้เฮาต้อง
เฮือนไผเด้ซะ บ่ได้ฮั่วเนาะ ทางเฮือนไผเนาะ
แต่ว่าน้ำจากเฮือนใหญ่ไหลลงแล้วเข้าไปมาไปเลย
เรียบร้อย เข้าก็พอเข้า อยู่ในฤดูเหยียบตึกตะปูเลย บ่ว่านะแม่ก็ย่าอยู่หั่นแหละ
บ่ได้เดือได้อด
เออ โอ้ มาเรื่อยๆ ได้มืดกะ
คือสิมาอีกอยู่ได้มื้อนี้นะ
มาแหละเนี่ย เบิ่งช่วงกัน
ตั้งดีมันคู่หัว
เออ เลขลงมาเลย
เอามันทาแป้งเดียวเป็น
<laughs> ทาแป้งเดี๋ยวเนาะ
บ่แล้วนี่ทาลงมาเจอหัวเด้อนะคะ
โอ้ เรียบร้อยเนาะ ดีแล้วกระจกบ่ปิวแตกลงเนาะ ถ้ามีลมเนาะ
มันบ่มีลมนะ
กระจกนี่ก็ติดใช่ไหมแล้วว่าทางเทิงนี่
เออ เฮ็ดใช่ไหมเบิด
เฮ็ดใช่ไหมเบิดเลย โอ้ ถ้ามีพายุเลยว่านั้นหลุดไปเลยนะนี่
มันมีลม มีแต่ฝนอย่างเดียวคืนนี้นะ
คือว่ามันค่อยๆ นึงว่ะ
โอ้ย
บ่ได้ยินเนาะ
โอ้ ฝนแฮงเลยค่ะ
ใช่จังหวะค่อยเนาะ
ฝนแฮงบ่ได้
อยู่ในห้องหั้นแหละ
แบบมันโตนตาตาดลงมาเลยเมื่อคืนนี่นะ
ลงมาดีได้
เนาะเวนเนอร์เนาะ โอ้ เป็นได้ลูกเฮือนป้าจ้ะนะ บ่ เจ้าบ่นั่งไห้นำป้าเจ้าบ่
หมู่เลยนี่ บ่ได้
แก้มมานะ แก้มมานะ
อีหยังนะ พวกนั้นเฮือนเขาไปตอนนั้น
เออ น่ากลัวเฮือนเขาหลังคาเขาไปตอนนั้นอีก
ได้เลย
โย
ก็คือว่าแล้ว นักก็เป็นนำตัวเองหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ว่าหยังหรอก ไม่ได้โทษใครหรอก โทษตัวเองนี่แหละ
โทษตัวเองแน่เนาะ เฮ็ดได้จ้ะ ตัวเองอยากเฮ็ดอย่างนี้เนาะ
อย่างนั้นมันบ่แม่นว่าเฮาตั้งใจ
เออ ใส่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 
บ่ มันช่วงนี้มันเสี่ยง ช่วงนี้
อันนี้ได้เอาไปให้จ้ะ
จักมันยังไง จักบ่ได้มีหยังวางแผนเอาไปใส่ มีแต่กองไว้นี่ก่อน
เมื่อคืนนี้อยู่ไส อยู่นี่บ่
คืนนี้รูดบัดนี้
ใครอยู่ไผบ่สอดเลยเนาะ เปียกเนาะ
จักมันยังได้สามปีแล้ว
จะมีอันนี้อยู่บ่ เครื่องตัดไฟอยู่บ่
มีอะ แต่ว่า
เออ มันตัดแล้วจ้ะ
ข้างบนน่ะบ่มี
เออ
ข้างบนน่ะบ่มี แต่ข้างล่างน่ะมี มันตัดข้างล่างน่ะ มันตัดนะ แต่ข้างบนน่ะค่อยขึ้นบ่ได้ หลังจากฝนตกน่ะนะ กันว่าย่านกันนะ เวลามันข้าวของตกลงมา ข่อยบ่กล้าเข้าไป ได้แต่เบิ่งย่อยสะ
เอ้า ข่อยเห็นในคลิป อ้าว บ่ช่างอันนี้ว่า คุณลุงคุณมั่วอยู่อะ
ตายแล้วผัวลูกวะ
เห็นแต่กระตุ้นน้ำตาย้อย
น้ำตาย้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็เข้าไปเบิ่ง
น้ำตาย้อยเข้าสั่น จักคนเฮ็ดแล้ว จักคนสิว่าเนาะ ช่างเป็นว่า เบิ่งสภาพเฮือนตัวเองหล่นปกๆ ลงมา
ขนาดมันหยาดชึมไปซื่อมันยังสอดมันเนาะ ไอ้อันนี้นะ มันเปื่อยไว
เว้าหยังเฮือนกันขนาดมีหลังคาออกมายังนั่งจมๆ
เขาเบิ่งเยี่ยมบ่
คนบ่มีหลังคาสิ
เขาเบิ่งเยี่ยม
มันหัวในลบมันแล้วก็ในครัวน่ะ มันหัวตามน็อตมันเด้อ ของงูหัวอยู่บ่
หัวคือกัน
ตามน็อตมันเลย
ตามน็อตยังบ่เคย
มันคล้ายว่ามันอ้าเลยเนาะ มันอ้าเลย
กันนะหัวได้เฮือนครัวกันนะ หัวจนน้ำอังไหลลงไปอันใส่กระสอบข้าวอะ เฝ้าพี่แจ๊
จักปะลูกปะเต้าแต่ตี 1 พุ่น มาเฝ้าเฮือนนี่แหละ
เอาลูกไว้พุ่นบ่
เอาป้าไปส่งเฮือนป้าเตอร์ ปลุกลูกออกมาแต่บ่อนนอน หล่นหมุนว่ำว่าตามหลังว่า ปานดิ้นหนังบุ
เอาไปถิ่มแค่นี้
ฮุบหลานนี่จักหน่อย มื้อนี้เอาหลาน
เอาไปถิ่มใส่ทางตัวใดมันแบบไอ้โกนๆ นี่เป็นหยัง
แม่กินเผลอ ไปซื้อเผลอ
เนาะ เอาไปเทใส่หนทางที่มันหม่องใดมันเป็นหลุมเป็นหยังนี่
มีแต่ว่าเอาลงไปใส่บ่อนเนี่ย เพิ่นสิไปใส่ทางอัน
มันบ่ล่มบ่
เข้านาแม่ตุ้ย
บ่ล่มดอกค่ะ มันเป็นปูนเด้
มันเป็นปูน
แม่น
นอนเด้
บ่ได้มีหยังอันสะลงบ่อนแนวสำคัญนะ เบิ่งคัก
จักมาหยังแล้ว จักอันใดสำคัญบ่สำคัญนะ ถ้าไปหาเรื่องอยู่ถนนหนทางพุ้นแหละ ได้จ้ะ มันกวดออกมากวดออกมาให้ได้จ้ะ
มุดชมิดเก็บได้เลย
มันยังสิมีสำคัญอยู่บ่เนาะ
เอาย่านละหอกรหัสมันเด้
นะครับ ไปเฮ็ดบ่
มีแล้วอะเนาะ
ใช่แล้วมาให้เพิ่นเบิ่งแล้วแม่เอายังอะนะ
เอายังดู ช่วยแน่ ช่วยแน่ ป้าเตอร์ก็เอา
เบิ่งยัง
ไฟบ่มา
ไฟอื่นอยู่
เออ ไฟช็อตเอากระแลมมาขาย
กินเบิดแล้ว กินได้ซองมันเก็บไว้ก่อนเด้อเด้อ
ไปเอามาขายแล้วปุ๊บ
เอา มันบ่ได้เสียบไฟเนาะ มันเปื่อยบัด
เปื่อยไว้
เออ จักมันยังเป็นยัง
อ้าว เบะได้บ่ เบะบ่
เบะได้
เออ
ตู้ที่เธอไม่ชอบบอก
ฮะ บ่ชอบเนาะเพิ่นน่ะ มันลงอีกก็ว่าบ่แน่ได้
เผื่อมาติดป้า
ตู้เย็นตู้หยังอะไรใช่บ่ได้เนาะ ตู้เย็น
ได้ทั้งเฮือนใหม่ ได้เฮือนใหม่หมดเลย
ใครอยู่ขอยันอยู่สภาพนี้ด้วยนะ
ไล่ใหม่หมดเลย
มีแต่ขั้นตอนสุดท้ายนี่ให้ช่างเพิ่นใส่หลังคาให้มันอยู่คงที่แบบนี้เลย
โซฟาเธอก็เสียไปเลย
ตายเราอยู่
เอาไงเพิ่นออกแบบให้แล้ว
ช่วยเอาไปซักให้ได้ ช่วยกันได้
ช่วยไปซัก
เอาเนาะ ช่วยไปซักได้ บ่ให้กินบ่ซักว่ากันเนาะ
ตู้เนาะ ตู้เย็นเนาะเฮ้ย
ตู้เย็นนั่นคิดว่าบ่ใช้บ่ได้แล้วตู้เย็นนะ
เป็นไง
เอาไปขายเบิ่งสภาพมันก็
โอ้ ทันได้ถืกไฟอ่ะ ทันได้แห้ง มันทันได้แห้ง เดี๋ยวออกมาทำความสะอาดแห้ง
ใช้งานมันแต่มันบ่ปลอดภัย มันช็อตอยู่ มันช็อตไม่ยังไง อย่างระบบไฟบ้านเฮามันก็บ่ได้แม่นว่าสิปานใดเนาะ
เนาะครับ เหตุการณ์บ่คาดคิดแล้ว
เหตุการณ์บ่คาดคิดแล้ว ดีแล้วไม่คาดคิด
แล้วก็บ่ได้คิดว่ามันสิเป็นจังซี่
ของแนวเฮาก็เชื่อใจช่าง แบบว่าช่างเพิ่นมีความมั่นใจว่า
ว่าฝนบ่ตกติเฮ้ย
เพิ่นก็มั่นใจว่าฝนตกก็มี มีวิธีอยู่ คันฝนตกก็สินะ เฮาก็ถามเพิ่นอยู่ว่า คันว่า
มันมีวิธีก็เฮ็ดบ่ได้ดอก เพราะว่ามันตีเข้าข้างได้ฝนนะ
จังว่านะ
มันตีเข้าข้าง มันบ่ได้ลงตรงเลย เส้นฝนนะ มันสิตีเข้าข้างเลย
ทางเพิ่นก็เฮ็ด
เว้าหยังก็บ่ได้เลยแหละ
เว้าหยังบ่ได้นี่อยู่ มีแต่ปล่อยตามสภาพ เวลาหมู่มาถามนี่เบิ่งเองโลดว่าบ่จักความสิบอกว่า
บ่มีแนวนั่นแล้วล่ะ เบิดเท่านี้
สงสัยเพิ่นจะให้ม้างเบิดจัก
เพิ่นอยากให้ม้างเบิด
ส่งมาเดินจุงเลย
เดินสูงได้บ่ แบบว่าบ่เอาได้บ่นี่
บ่เอาเลย
แป้น
เออ สิได้ม้างหมดเลย แป้นเปิดเลย ใส่เพิ่นให้ม้างเบิดแล้ว
เดือนแม่นนั่นแหละ
เฮ็ดเฮือน เออ สิได้สูงเลยแหละ
ตั้งแต่ปี
อยู่ตั้งแต่ปีว่ะเนาะ หาเงินอยู่ไทยเพื่อจะได้เป็น 10 ปี 10 กว่าปีบ่ได้เพื่อจะได้นี่
รอดล้มรอดตาย
เออ รอดล้มรอดตายนี่ เพื่อจะได้เฮือนนี่ก็
มาแบบวัดบาทเดียว
เอาง่ายๆว่าหาสิมาอยู่บ้านนี่ยังบ่ทัน 5 ปีนะ
ปีเนาะ เฮามาอยู่บ้านหลังจากโควิดนี่ 4 ปี
4 ปีเนาะ
มันก็ตั้งอยากเฮ็ดใส่ได้เพิ่นว่าล่ะกะ ตอนนั้นป้าจ้อยลื้ออันลบอีชื่อกับฝนตกใส่ได้
ยามมันก็ว่านะ ยามมันบ่ได้ว่าอยากเฮ็ดแต่โลดยามมัน
ยามมัน
ฝนเนาะสิว่าเฮ็ดใส่
โอ้ หมู่มีบทเรียนมาเลย บ่ลื้อแล้ว มีแต่สิเอาแผ่นเหลื่อมๆไปอุดหู หูตะปู
บ่เอาลื้อก็ได้ ยามแล้งก็ได้
คือสิบ่ได้ลื้อแล้ว
มันมีหยังก็มีซิลิโคนอยู่บ่ ไป
ซิลิโคนใส่ก็คือเก่าเลย
เก่าบ่
หยอดซิลิโคนก็คือเก่า กันว่าสิเอาแผ่นนั้นติดสังกะสีนะเว้ย อันแผ่นเหลื่อมๆนะ
เออ เออ แบบนั้นก็
คือสิอยู่กว่ากันว่ะ
เฮือนเท่านั้นนะ เฮือนจีน
ซื้อมาสองก้อนแล้วลูกเอาไปติดรถไฟฟ้าเลย ซื้อมาก็บ่มีใครติดเด้
ไปอยู่ได้ย้อนหยังตา
เนาะ ให้พี่น้องหมุนออบหยอบเลย จักสิไห้แล้วจักสิหัวก็ยังบ่จักว่าเจ้าของเดี๋ยวนี้ก็ได้
เธอก็ไห้ห้องตั้งแต่จะได้ผัวเมื่อไปถิ่มเมื่อน้ำป้ามาเลย
แบบมันกะทันหันเนาะ
เออ กะทันหันแล้ว
ตั้งตัวบ่ทัน
กะทันหันบ่ทันหันแล้วเราไปสิคิด
มันกะทันหันนะ
คิดนะ
กับฝนมันก็ลงมาเบิดเฮือนสิล่ะ บ่เหลือได้หยัง
ว่านี่กายเมื่อเห็นเพิ่นล้างรถไว้เซลเพิ่นอยู่ได้ล่ะ
เออ ข่อยแซว ข่อยเมื่อก่อนเจ้าหน่อยหนึ่งมาจัก
เพราะว่าข่อยแวะ
เพิ่นอยู่ได้ ข่อยให้เพิ่นอยู่ ว่าอยู่นำกันก่อนได้ ว่าเบิ่งคือครึ้มฟ้าครึ้มฝนได้ว่ะ
เพิ่นล้างรถอยู่ก็เลยว่า อ้าว บ่จานบ่ได้ออก โอ้ เพิ่นว่า
บ่ได้ออกวานนี่นะ วันนี้ก็สิบ่ได้ออกแล้วนี่ บอกลุงบุญอยู่เช้านี่ก็ อยู่นำกันได้ ห้ามไปไสได้ว่ะ
ไปแล้วบ่
ไปช่วงน้องสาวบ่ น้องสาวเฮ็ดเวียก ไปกันได้ว่ะ
ไปนี่บ่ ฝั่งไทยบ่
บ่ เฮ็ดงานอยู่
เออ
สร้างทางไหนเอ่ย
สร้างมาแต่ไทย
โอเค สำหรับพี่น้องเนาะ ขึ้นมาเยี่ยมมายามทางแม่น้องเชยแล้ว มาเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเพิ่นแหละ ม่วนคักอีหลีพ่อพี่น้อง
สร้างเก่า เก่า ระบบเก่าแหละ คน
เก่า ไผดอกไผลาน มนออบยอบ บ่มีหยังเหลือเลย สำหรับคลิปนี้เนาะ แม่น้องเปล
คนไทยเดี๋ยวคนลุก
เอ้า ข่อยก็เข้าไปหัน ข่อยหัวแตกอยู่ ยังหมากนาวแตกอยู่ได้ ข่อยหา
ลุกได้เบิ่งสภาพแน่
ข่อยหาบ่ได้เว้าซื่อ ข่อยหมากนาวแตกได้ ข่อยมายืนเพราะหันน่ะ
ลูกหลายเทื่อได้ก่อน
นั่น นี่ เนือบเนือบขึ้นอยู่เนาะ
มีหยังบ่เนาะ
สงสัยจะมีของขลังอยู่บ่ จะมีของขลังอยู่
เด้อ มีของยังขัง มันออกบ่ได้สิขังยังไว้นะ
ขนาดจันว่าดี คนยังไม่ลุกจักบาทได้หรอก ก็แต่มาเลย
ขนลุกบึ้นดิ
เด้อ เพิ่นมาถ่ายคลิปเด้อ ซอยกันเบิ่งเด้อ ว่าซั่นแหละ เออ ซอยกันเบิ่งกันแยง
ไปซะเนาะ นี่แหละ มาเบิ่งทางแม่น้องเชอให้พี่น้องในคลิปนี้แม่น้องเปลก็สิจบก่อนเนาะ โอ้ เห็นแต่เพิ่นกวดกันบึ้นๆ อยู่ ตอนนั้นยังอยู่พุ้นได้น่ะ คลินิกพุ้น ตอนนั้นอยู่พุ้น คลินิกอันพาป้าเตอร์ไปหั่นล่ะ
เออ พาพ่อตาไป เป็นจั่งใด ดีขึ้นนะบ่
จักกวดไปก็ว่าตับไตไตปอดก็มันยังดีหมดอยู่เลย มีหยังก็ดีหมดอยู่ แต่เพิ่นว่าตับมันอ่อนเพลียหน่อยนึง มันก็เลยทำให้แบบว่าเจ็บนะ เพิ่นก็เลยจัดยามาให้กิน รอเบิ่งกินยานี่แหละ
ในครัวก็มันไหลจากเฮือนใหญ่ลงไปแล้ว
อ่ะ โอเคเนาะ แม่เชอ สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ ขอบใจแม่น้องเปลว มาเยี่ยมมายาม
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลวก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิม ฝากมาติดตามนะครับ ชมช่องแม่น้องเปลวมาตลอดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คำว่าสบายดี